You're not enough, so selfish. Can't keep up. I hate that, I hate that, I hate that, I hate you. Hate that I hate you.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเศรษฐีทุกๆคนเลยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะพามารีวิวอีเวนต์อีกแล้วนะครับผมอีเวนต์ในครั้งนี้ก็จะเป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับผมโอเค จะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันเลยนะครับผมแต่ก่อนจะไปดูขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะโอเค ถ้ากดกันแล้วก็ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมสำหรับจี้ในอีเวนต์ในครั้งนี้นะครับผมก็มีชื่อว่าแกนแม่เหล็ก หัวมุมนะครับผมเออ ชื่อแม่งแปลกแปลกไงไม่รู้นะแกนแม่เหล็กหัวมุมเออขอบอกเลยนะครับว่ามันเป็นงานย้อมแมวนะครับผมเออแต่ว่าเป็นการย้อมที่แบบสวยมากๆเลยนะสวยโดนใจผมมากนะครับผมโอเค แล้วเราก็มาดูที่ skill กันก่อนเลยนะครับผม skill นี่บอกเลยนะครับว่าโกงโกงโกงก็คือ <coughs> เมื่อตกพื้นที่หัวมุมมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือก พื้นที่ของฉันหรือพื้นที่ทีม จะสามารถดึงโอลิมปิกคือจัดโอลิมปิกอะเหมือนไอ้พวกจีคอแบบเนี้ย ดึงสี่ช่องหน้าหลังนะครับถือว่าโหดมากและยังไม่พอยังไม่พอยังมี skill หนึ่งก็คือในตอน ที่ดึงเนี่ยมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้ง การ์ด การ์ดท่องเที่ยวโอลิมปิกในพื้นที่ พิเศษทั้งหมดด้วยนะครับผมโอเค แล้วไปดูวิธีการตามหากันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไป ท่านผู้ชมมันมาในรูปแบบใหม่ซึ่งแบบว่ารูปแบบนี้แบบ โอ้โห อยากจะฆ่าตัวตาย นะครับก็คือมันมาในการรวมจี้เครื่องรางนะ <laughs> ก็ต้องเอา เอาคือ เอาเครื่องราง A ทั้งสองอย่างเนี่ยไปรวมเพื่อ จะจะให้ได้เครื่องราง จี้เครื่องราง S มาซึ่งจี้เครื่องราง S เนี่ย ต้องใช้ถึงแปดอัน ถึงจะจะปิดอีเวนต์ได้ แล้วมันยังไม่พอที่เพชรนะ มันยังต้องไปหนักที่ทองในการรวมในการอัพในการอะไรอีกนะเพราะว่าก่อนจะรวมเนี่ยเราต้องตีบวกเจ็ดก่อน ซึ่งโอ้ย โอ้ย ตายตายตายแต่มันยังไม่โหดร้ายขนาดนั้นนะครับผมมันยังมี เมื่อเราเก็บ S ครบสองอันเนี่ยมันก็จะแบบ จะสามารถเอามาแลกจี้ได้นะครับผมเราถ้าเราแลกปุ๊บจี้ S แล้วก็ไม่ได้หายไปนะครับผมก็คือการสะสมนั่นเองนะครับผมในจี้เครื่องรางนี้ในกล่องนี้ก็คือมี บอท จับ แมงมุมนะครับผมก็แล้วก็แบน แบน อวกาศนะแล้วก็รถตำรวจนะรถตำรวจมีแล้วนะผมมีแล้วแล้วก็ แล้วก็แบน แบนสวรรค์นะ แล้วก็ ไอ หลุมหลุมไอหลุมมุดหลุมอ่ะเออแล้วก็รถถังเจาะเกาะ แล้วก็สมุดอัญเชิญเทพพิทักษ์แล้วก็ เครื่องกำเนิดหลุมดำแม่นยำท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่นะครับผมสำหรับสายทำอีเวนต์นะ ไอพวกบนๆเนี่ยที่ดีๆเนี่ยมันไม่ได้กันหรอกมันจะได้ล่างๆแบบนี้ซึ่งแบบว่าโอ้ โอ้ย คือมันไม่คุ้มอ่ะเออถ้าใครได้อันบนๆก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยนะครับผมคือคุณเป็น แบบส่วนน้อยนะเออแล้วถ้าสมมุติเรา เก็บสะสม เอส ครบสี่อันเนี่ย ก็เหมือนการสะสมเหมือนกันแหละนะครับที่แรกแล้ว แล้ววัสดุวัตถุก็จะ ไม่หายไปนะครับผมก็สามารถแลกเป็นออฟแสงพิเศษได้นะครับผมโอเค และยังไม่พอมันยังมีกิจกรรมใหม่ก็คือเที่ยวรอบโลกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะโอเค โอเคโอเค รอสักพักสักแป๊บหนึ่งก่อน นะครับ ก็ให้ ถ้าสมมุติเราแบบเราเที่ยวเสร็จทวีปหนึ่งแล้วนี่ เราก็จะได้ลูกบาศก์แลนด์มาร์คมานะครับผมโอเค แต่ถ้าเรา เที่ยวเสร็จทุกทวีปเราก็จะได้มาฟรีๆเลยห้าร้อยเพชรนะครับผมห้าร้อยเพชรนะโอเค ถือว่าก็เป็นสิ่งที่แบบ แบบยังว่าไงอะ แบบ เอาสิแบบลูกแบตลูกบาศก์แลนด์มาร์กนะเที่ยวแล้วได้ลูกบาศก์แลนด์มาร์กกับเพชรห้าร้อยเพชร มันแบบ จำเจมาหลายครั้งแล้วควรจะแบบเอาจี้หรือตัวละครอันอื่นมาก็ก็ดีก็ดีกว่านะเออ นะครับผมแต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่า เท่าที่ผมสุ่มมาคร่าวๆก่อนหน้านี้เนี่ย บอกเลยนะครับว่า ยาก มันมีตัวอะไรนะที่หายากอยู่ ไอไอเนี่ย เดี๋ยวผมวงให้ ไอเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยที่หายาก อันเนี้ย หายากสุ่มก็ไม่ได้นะ ก็ ก็เออก็ขออภัยสำหรับ การที่ไม่ได้สุ่มให้ดูด้วยนะครับผมเพราะตอนนั้นเนี่ยผมก็อยู่โรงเรียนก็ไม่มีเวลาอัดนะครับผมโอเค และขอแถลงไว้ก่อนเลยนะครับผมว่า และช่วงตั้งแต่ต่อไปนี้เป็นต้นไปผมจะพยายามอัดคลิปทุกวันทุกวันนะครับผมเพราะว่า ผมเนี่ย จะ ปิดเทอมเออปิดเทอมผมจะพยายามอัดคลิปให้มันถี่ขึ้นทุกวันทุกวันนะครับผมแต่ แบบ ให้มันแบบสม่ำเสมอเออประมาณทุกวันแบบนี้โอเค ที่ผ่านมาคือผมเนี่ย ท่านผู้ชมก็ถ้าเป็นวัยเรียนก็น่าจะรู้นะครับผมว่า อะไรนะก่อนปิดเทอมมันจะเป็นนรกมากต้องเคลียร์งานคงงานค้างเยอะมากโอ้โหบอกเลยนะครับว่าแม่งทำแทบเป็นแทบตายเวลาอัดคลิปก็ไม่ค่อยมีนะครับผมแต่ยังไง ผมต่อไปนี้ผมก็จะปิดเทอมแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาด คลิปใหม่ที่ผมอัพมานะครับเพราะว่าต่อไปนี้ผมจะอัพประจำอัพทีๆแล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ จะขอเตือนว่า อ่าไอจี้เนี้ย จี้เนี้ยมันก็ดีอยู่แหละนะแต่ว่าหายาก แล้วแม่งก็ นะก็ หายากแหละโอเคเออประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้คงจะมีเท่านี้ก่อนนะครับใครชอบกดไลค์ใครชอบมากๆกดซับอย่าลืมกดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะผมจะอัพคลิปถี่ๆบ่อยๆทุกวันแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย